สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า แจ้งห้าข่าวสำคัญสำคัญให้พี่น้องทางบ้านได้รับรู้รับทราบข่าวสารครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารทั้งหมดจากเว็บไซต์จากเพจจาก เฟซบุ๊ก ของรัฐบาลเรานำมาอ่านต่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้ได้ทราบดังต่อไปนี้ครับ ข่าวที่หนึ่งครับ ข่าวจากกระทรวงเกษตรนะครับ ห้ามเผาพื้นที่เกษตรทั่วประเทศ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเก้า เพื่อลดฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อสุขภาพของทุกคน กระทรวงเกษตรออกมาตรการเข้ม ผู้ฝ่าฝืนถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการช่วยเหลือและสนับสนุนเกษตรกรนาน สอง ปี ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน หกเก้า จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าเจ็ดหนึ่ง ร่วมกันลดละเลิกการเผาใช้ทางเลือกจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรอย่างเหมาะสม เพื่ออากาศสะอาดสุขภาพดี และการเกษตรที่ยั่งยืน สรุปใครเผาในช่วง หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า ถึง สามสิบ มีนาคม หกเก้า จะถูกตัดสิทธิ์การช่วยเหลือสนับสนุนจากภาครัฐด้านการเกษตรต่างๆ ยกตัวอย่างชาวนาไร่ละพันอะไรประมาณนี้นะครับ เริ่มตัดสิทธิ์ หนึ่ง เมษายน หกเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับใครที่เผาในช่วง หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเก้า แต่ก็มีหลายจังหวัดที่ดำเนินการมาตรการนี้ตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นมานะครับ อันนี้ข่าวที่หนึ่งนำมาบอกมากล่าว ข่าวที่สองครับ บทลงโทษครับ บทลงโทษอื่นตามกฎหมายกรณีเผาในพื้นที่เกษตรนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี รวบรวมบทลงโทษตามกฎหมาย มาเล่าสู่กันฟังครับ การเผาในพื้นที่เกษตรและที่สาธารณะครับ ประเด็นการเผาที่ส่งผลกระทบร้ายแรงนะครับ ก็มีห้ามเผาก่อความรำคาญฝุ่นกลิ่น ถ้าเผานะครับ โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีเผาในพื้นที่เกษตรในช่วง หนึ่ง ถึงกุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเก้า นอกจากจะมีโทษอย่างนี้แล้วนะครับ ยังถูกตัดสิทธิ์โครงการช่วยเหลือจากภาครัฐเป็นเวลาสองปีด้วยนะครับ ต่อไปครับ การเผากระทบที่ส่งผลร้ายแรงก็มีเผาจนเป็นอันตรายต่อคนหรือทรัพย์สินผู้อื่น อันนี้จำโทษ โทษจำคุกครับไม่เกินเจ็ดปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ต่อมาครับ การเผาที่ส่งผลกระทบร้ายแรงก็คือ จุดไฟเผาป่าในวงเล็บเขตป่าสงวนทับอุทยานแห่งชาติ อันนี้โทษจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปี และปรับ สองแสน ถึง สองล้านบาทนะครับ อีกกรณีครับ หากเป็นการเผา เผาแล้วเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ทรัพย์สินสำคัญนะครับ โทษสูงสุดคือประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นข่าวที่สองนำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับ ข่าวที่สามครับการเลือกตั้ง สสอันนี้ก็เป็นข่าวจากเพจ เฟซบุ๊ก เพจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เลือกตั้ง สสหก สองห้าเก้าอย่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ ห้ามเรียกรับหรือยอมรับเงินทรัพย์สินนะครับหรือผลประโยชน์อื่นใดสำหรับตนหรือผู้อื่นเพื่อลงคะแนนหรืองดเว้นไม่ลงคะแนน มาตราหนึ่งร้อยหนึ่งมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งครับพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดบทกำหนดโทษนะครับจำคุก หนึ่งถึงห้า ปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งสิบปี พบเห็นการทุจริตเลือกตั้งแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนกกตหนึ่งสี่สี่สี่หรือสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งห้าเก้าเก้าและหนึ่งเก้าหนึ่งทั่วประเทศอันนี้ก็เป็นข่าวจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ข่าวที่สี่ครับอันนี้เป็นข่าวจาก เอ โอ ซี สายด่วนหนึ่งสี่สี่หนึ่งเตือนภัยครับ อันนี้เป็นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแจ้งเตือนมา เขาบอกว่ามุกโจรออนไลน์หลอกคืนเงินภาษีนะครับ อันนี้เป็นข่าวปลอมนะครับ ข่าวปลอมนะ จะสามารถตรวจสอบ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เท่านั้นนะครับการคืนเงินภาษีนะครับจะไม่มีการ หลอกลวงจากช่องทางอื่นๆนะครับระมัดระวังด้วยถ้ามี ออนไลน์แจ้งมาว่าจะได้คืนคืนเงินภาษีนะครับ ขอแสดงความยินดีว่าท่านได้รับการคืนเงินภาษีอนุมัติแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้กรอกนั่นกรอกนี่หรือให้ทำ อะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นข่าวปลอมแล้วก็เป็นมิจฉาชีพนะครับระมัดระวังด้วย แล้วก็ห้ามคลิกลิงก์ใน เอส เอ็ม เอส ที่ไม่แน่ใจเด็ดขาดนะครับไม่แชร์รหัส โอ ที พี ให้ใคร โทรสอบถามกรมสรรพากรหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งนะครับถ้าอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับภาษีนะครับ แล้วก็แจ้งระงับอายัดบัญชีในกรณีที่มีความพลาดพลั้งไปแล้วที่ไปหลง หลงตามมิจฉาชีพเขาบอกแจ้งอายัดก็สายด่วน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะแจ้งเบาะแสข่าวปลอมอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบสายด่วนหนึ่ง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 นะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือ ไลน์ ไอ ดี เป็นเพื่อนกับ ไลน์ ไอ ดี ครับ at anti fake news center ก็ได้นะครับ จำไว้นะครับหน่วยงานราชการไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแนบลิงก์นะครับ ถ้ามีอีเมลแนบลิงก์ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส อันนั้นเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ อันนี้แจ้งข่าวให้ทราบครับ ข่าวที่ห้าครับอันนี้เป็นข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นข้อมูลณ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสิบเก้า เมื่อเวลาบ่ายโมงสิบนาทีที่ผ่านมานี่เองกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศในเจ็ดวันข้างหน้าก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้า โดยเขาบอกว่าประเทศไทยตอนบนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงด้วยนะครับในขณะที่ภาคใต้ตอนบนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพและป้องกันอันตรายจากการสะสมของฝุ่นละอองที่สะสมมากขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศทำให้การยกตัวของอากาศไม่ดีและลมอ่อนนะครับ ก็ ช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด นะครับมาดูภาคเหนือครับอากาศจะเย็นลงครับหมอกในตอนเช้านะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มกราคมอากาศเย็นลงและหนาวและก็ลมแรงด้วยนะครับ แล้วก็ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นลงถึงหนาวหมอกในตอนเช้านะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า อากาศเย็นลง ในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ ยี่สิบหก ถึงยี่สิบเจ็ด อากาศเย็นหมอกในตอนเช้านะครับภาคตะวันออก ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า อากาศเย็นลงในตอนเช้านะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด อากาศเย็นในตอนเช้าหมอกในตอนเช้านะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นะครับ ก็ระมัดระวัง ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองนะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา กรมอุตุนิยมวิทยานะครับสรุปช่วงนี้จะมีอากาศหนาวเย็นนะครับก็ระมัดระวังสุขภาพไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะตอนบนของประเทศนะครับ ทั้งหมดคือห้าข่าว ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ